12 ปีที่แล้วทีมงานรายการล่าท้าผีหายตัวไปกลางกองถ่าย ไม่มีใครรู้ว่าเกิดอะไรขึ้น จนวันนี้เรื่องมันกลับมาหลอนอีกครั้งครับ Paranormal Paranoid คือรายการล่าท้าผีชื่อดังของอเมริกา ย้อนไปเมื่อปี 2008 ทีมงานทั้ง 4 คนเข้าไปถ่ายทำในบ้านร้างแห่งหนึ่ง หลังจากนั้นมีเพียงไรลี่เบรนแนนที่ไม่เคยกลับออกมา ส่วนทีมงานอีก 3 คนถูกพบว่าเสียชีวิตในเวลาต่างกัน แต่ทุกคนทิ้งโน้ตข้อความเดียวกันไว้ว่า เขายังอยู่ที่นั่น ผ่านไป 12 ปี account ลึกลับชื่อนัว เริ่มโพสต์ข้อความว่าไรลี่ยังไม่ตาย เขาแค่รอให้เราตามหาให้เจอ หลายคนเชื่อว่าเบื้องหลังแอคนี้ก็คือคนในทีมถ่ายทำเดิม หรือไม่ก็ใครบางคนที่อยู่ในสถานที่นั้นจริง ๆ ล่าสุดผมได้รับเอกสารปริศนาใบนี้ครับ ที่มีรายละเอียดการหายตัวไปของไรลี่ ตอนนี้บอกเลยว่ามีแคมเปญตามหาไรลี่ ถ้าคุณมีเบาะแสหรือเคยเห็นผู้หญิงในภาพนี้ โปรดแจ้งเข้ามาครับ ทุกข้อมูลจะช่วยคลี่คลายคดีนี้ได้อย่างไร ติดตามในภาพยนตร์เรื่อง Shelby Oaks คลิปหลอนคดีเฮี้ยน 30 ตุลาคมนี้ในโรงภาพยนตร์ครับ